นะครับ ก็ ชี้แจงให้พี่น้องทราบนะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับส่วนวันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็จะมี big surprise อยู่สองเรื่องด้วยกัน นะครับมี big surprise อยู่สองเรื่องด้วยกันนะโดยเฉพาะยิ่ง big surprise แรกก็คือเป็น big surprise ของชมรม นะครับนะเป็น big surprise ของชมรมส่วน big surprise ที่สอง นะครับก็เป็น big surprise ของทางชมรมอีกชมรมหนึ่งก็คือ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ เป็นของพี่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็จะไปเปิดใจทางช่องทนายคลายทุกข์ของอาจารย์เดชากิติวิยานันท์นะครับ นะครับเป็นประธานชมรมเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะเขาก็จะมีการเปิดใจเปิด big surprise เหมือนกันนะครับฉะนั้นวัน วันวันศุกร์มันก็จะมีเซอร์ไพรส์ถึงสองกระทอกด้วยกันแต่ว่า วันศุกร์เนี่ยก็ให้ดูผ่านไลฟ์สดไปทางช่องของชมรม คุณธรรมเพื่อความยุติธรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด นะครับอาจจะให้สมาชิกรอไปชมไลฟ์สดของ ทางพี่อัจฉริยะเจ้าของนะครับ ชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับทางช่องทนายคลายทุกข์ด้วยกัน นะฮะพี่น้องจะได้มีเรี่ยวมีแรงมีสติสัมปชัญญะนะครับจะได้ตั้งใจฟังว่า big surprise ของพี่อัดเนี่ยผมบอกได้เลยทำให้คนสะดุ้งแน่ฮะและแม่งแดกข้าวน้อยไม่หลับกันอีกหลายคน นะฮะส่วนจะเป็นอะไรนั้นผมยังไม่พูดนะฮะแต่หลายคนก็น่าจะรู้แล้วมีบางส่วนก็น่าจะรู้แล้วว่า big surprise คืออะไรแต่ว่าผมจะให้ไปฟังกันเองดีกว่า เอาเป็นว่าหลายคนแดกข้าวไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะ นะทุกวันนี้คงจะรู้ตัวกันแล้วนะครับไอ้เหล่าบรรดากากแมนทั้งหลายนะครับที่โดนที่จะโดน โดนพี่อัจฉริยะนะครับรู้หรือแบบปูพรมประมาณนั้นนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ เออนี่ก็ฝากไว้นะครับคนหนึ่ง นะครับโพสท่ายืนถือปืนแบบท่าเฉียงอาวุธเหมือนก็จะพร้อมที่จะไปยิงใครอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ๆมันมีอยู่โพสต์หนึ่งบอกว่าขอแสดงความยินดีกับลุงวิศวะด้วยครับ ถ้าเป็นผมคงยิงหมดอ่าถ้าเป็นผมยิงหมดแม็กไปแล้ว หรือว่าไอ้พ่อหนุ่มรูปงามเจ้าของรถสีดำไปเห็นโพสต์บอกอ๋อไอสัตว์ถ้ามีเรื่องกูต้องยิงให้หมดแม็กเลยนะครับก็เลยไงครับก็เลยบอกด่าลิงเข้าไปบ้านเอาปืนหน่อยนะเดี๋ยวกูจะยิงแม่งให้หมดแม็กเลยตามคำแนะนำเพราะกูเชื่ออย่างนั้นก็เลยไปยิงใส่ใครครับยิงใส่เพื่อนบ้านแต่ขณะเพื่อนบ้านหันหลังเนี่ยซัดไปเลยหนึ่งนัดแล้วจ่อเข้าจ่อออกจ่อเข้าจ่อออกซัดไปอีกหนึ่งนัดแต่ปรากฏว่าเจอลูกสวน ปรากฏว่าเจอลูกสวนถึงขั้นเข่าอ่อนเลยทรุดไปกองกับพื้นแล้วก็พากันไปโรงพยาบาลอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ว่าเอ๊ะไอ้คนยิงเนี่ยมันไปเห็นภาพนี้ไปเห็นคลิปแบบนี้นะครับก็เลยเชื่อว่าแม่ ถ้าเป็นผมยิงหมดแม็กไอ้นี่ก็เลยจะยิงไงแต่ยิงยังไม่ทันหมดนะครับเลยโดนซะก่อนแล้วลองนึกถึงภาพดิครับว่าถ้าเกิดไอ้บ้านี่มันไปยิงจนหมดแม็กเนี่ย ถ้าสมมติมันยิงหมดแม็กไปแล้วเนี่ยเกิด เกิดอีกฝั่งตรงข้ามแม่งยังมากันอีกเยอะเลยทีนี้มึงจะเอาอะไรยิงมึงจะหนีเขายังไงทีหลังจะยิงยิงก็เหลือไว้ลูกสองลูกกันหนีบ้างไอ้เหี้ยอย่าไปยิงกันหมดแม็กอย่าไปเชื่อ คนเป็นทนายความที่พูดจาอย่างนี้พี่น้องสมควรยังไงครับคิดว่ายังไงฮะ นะครับอย่างนี้สมควรที่ต้องให้ผมยื่นตรวจสอบไหม นะครับคิดว่ายังไงครับกดหนึ่งให้ผมหน่อย นะทนายคนนี้ที่บอกว่าถ้าเป็นผมจะยิงให้หมดแม็กเนี่ยคิดว่าต้องให้ผมยื่นตรวจสอบไหมกดหนึ่งให้ผมชื่นใจหน่อยถ้าคิดว่าไม่สมควรเราปล่อยผ่านไปเลยก็ไม่ต้องกดนะครับแต่ถ้าคิดว่าควรที่จะ ทำหนังสือถึงสภาทนายความให้ตรวจสอบเนี่ยนะครับถ้าสมควรก็กดหนึ่งให้ผมเห็นให้ผมได้ชื่นใจอย่างน้อยถ้าผมตายไปก็คงหมดแม็กเหมือนกันจุกรู้ <laughs> นะครับเออเวลาผมโดนยิงก็จะหมดแม็กฉะนั้นโอกาสที่ผมจะฟื้นขึ้นมามาเจ็บมาทรมานเนี่ยคงไม่มีนะครับถ้าชอบ ที่อยากจะให้ชมรมไปยื่นเอาเลยครับนะผมกำลังตัดสินใจอยู่ไงตอนแรกว่าจะไม่เอาไม่เอานะครับเพราะว่า ก็ไม่ค่อยเป็นเป็นทนายที่เขาไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะครับกดหนึ่งเข้ามานะครับก็หลายคนนะฮะ ผมจะถือว่ากดเลขหนึ่งในเพจนี้ในช่วงเวลานี้ผมถือว่าเป็นฉันทามตินะครับแล้ววันหลังจากวันศุกร์นี้เดี๋ยวจะเตรียมทำหนังสือยื่นอีกนะครับเพราะว่าเขาเป็นขวัญใจชมรมซะแล้วนะครับยิงถ้าเป็นผมยิงหมดแม็กเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญใจชมรมนะฮะก็กำลังจะเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่ยอดมะพร้าวตามทนายขี้โม้นะก็จะติดตามกันไปนะครับอันนี้มีบวกหนึ่งก็มีนะครับหนึ่งยกกำลังสองก็มีนะครับผมสรุปสุดท้ายให้เลยว่าผมยินดีที่จะนะครับทำหนังสือไปที่สภาทนายความนะครับไปเรียนปะทะไม่ใช่ปะทะไปเรียนคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมทนายความเดี๋ยวผมจะยื่นนะครับแต่ศุกร์นี้ ศุกร์นี้ผมมีเซอร์ไพรส์ใครจะโดนคนแรกเพราะผมจะยื่นให้สภาทนายความตรวจสอบ นะครับผมจะยื่นให้สภาทนายความตรวจสอบทนายคนหนึ่งนะครับซึ่งมีพฤติกรรมและพฤติการที่ผมดูแล้วไม่ค่อยสวย และผมก็ไม่แน่ใจว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับคืออะไรครับวันดีคืนดีนะครับทนายโอโอเนี่ยนะครับก็ไปออกคลิป YouTube นะครับไปพูดอยู่ในช่อง YouTube ที่แพร่ภาพออกอากาศผ่านโลกอินเทอร์เน็ตผ่านโซเชียลมีเดีย นะครับก็ไปบอกว่าอาจารย์ ผมรู้เลยว่าอาจารย์เนี่ยนะครับกำลังมาแล้วแชร์ด้วยนะครับแชร์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอ้หนึ่งมาเยอะแยะเลยผมนะครับตัดสินรับปากแล้วเดี๋ยวจะไปยื่นให้นะครับเดี๋ยวจะไปยื่นให้ ไอ้ทนายโอโอคนนี้ปรากฏว่าไงฮะอาจารย์ผมรู้นะอาจารย์รับฟังข้อมูลมาจากฝ่ายตำรวจเยอะแต่ผมเนี่ยอาจารย์ต้องรับฟังฝ่ายผมบ้างผมก็มีข้อมูลเหมือนกันนะอาจารย์เอาอย่างนี้ไหมเออเรามาวางเงินเดิมพันกันไหมเออ ถ้าผมแพ้เนี่ยนะครับถ้าผมแพ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเงินผมเนี่ยผมจะเอาเงินเนี่ยกองเนี่ยไปช่วยคุณแม่น้องชมพู่ คือคำว่าเดิมพันนี่มันหมายถึงอะไรครับ ใครก็ได้เอาลิงก์นี้ไปแปะไว้ที่สภาทนายความแห่งประเทศไทยหน่อย เอาคลิปเนี้ยลิงก์เนี้ยตอนไลฟ์สดเนี่ยไปแปะไว้ที่สภาทนายความหน่อย ผมจะเรียนถามท่านเลขาธิการสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งประเทศไทยเนี่ย เรียกสเต็มยศเลย นะผมถามว่าไอ้คำว่าเดิมพันเนี่ย วางเงินเดิมพันมันคือการพนันหรือไม่ นะครับ แล้วผมจะไปยื่นตรวจสอบวันพุธนี้ นะครับ แล้วผมต้องผมจะจี้สภาทนายความด้วย ถ้าสภาทนายความไม่เดินหน้านะครับ ไม่ตั้งไม่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะครับ ผมจะยืนถือป้ายประจานหน้าหน้าสภาทนายความสัปดาห์ละหน สัปดาห์ละหน นะครับ เอาให้สภาทนายความอับอายขายขี้หน้ากันไปเลยข้างหนึ่ง เพราะคำว่าการวางเงินเดิมพันเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปใช้ ให้กับแม่น้องชมพู่เนี่ยคำว่าเงินเดิมพันเนี่ยมันคือการพนันหรือไม่ ผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะมีใครกล้าที่จะแถ ว่าการเดิมการวางเงินเดิมพันไม่ใช่การเล่นการพนัน แล้วต่อไปนี้นะไอ้เหี้ยมีคดีเด็ดๆมีคดีดังๆเนี่ยนะกูก็จะมาเดิมพันแม่งใน ในไลฟ์สดกูเนี่ย นะครับ ถ้ากูถูกตำรวจจับกูก็บอกนี่ไงสภาทนายความเนี่ยแม่งพูดเองว่าเงินไอ้ไอ้วางเงินเดิมพันไม่ใช่การเล่นการพนัน ต่อไปนี้นะไอ้เหี้ยถ้ามีหาเหวอะไรนี่นะกูจะบอกเลยพี่น้องเนี่ยตีหน้าม้าขาประจำมาวางเงินเดิมพันกันไหมไอ้คดีนี้เนี่ยถ้าผมแพ้นะเดี๋ยวผมจะเอาเงินผมเนี่ยนะครับไปให้คนนั้นคนนี้ แต่ถ้าผมชนะนะผมเก็บไว้ส่วนตัวไว้บริหารชมรมเพราะพี่น้องประชาชนทุกคนเล่นได้ ต่อไปนี้ทุกคนแม่งก็บอกอะไรครับ กูไม่ได้เล่นการพนันกูแค่วางเงินเดิมพัน ประเทศไทยมันจะมาถึงจุดนี้จริงๆแล้วหรือ ใช่ไหมครับ แชร์กันไปครับ พี่น้องประชาชนจะได้รู้ไปพร้อมๆกับเราว่า เดี๋ยววันศุกร์นี้ผมจะไปยื่นว่าไอ้พฤติกรรมของทนายคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ไปท้าเอาเงินมาวางเดิมพันกันบนโลกโซเชียลมีเดียไม่ผิดกฎหมาย ผมสมมุติขึ้นมานะแต่จะผิดหรือไม่ผิดเดี๋ยวต้องฟังคำตอบจากคณะกรรมการ ที่จะสืบสวนเรื่องนี้นะครับคณะกรรมการ จริยธรรมของสภาทนายความไอ้มัญญาตมัญญาตผิดผิดนะฮะคณะกรรมการพิจารณามัญญาตของทนายความ จะดูที่ว่าเขาจะแถไหมและถ้าเขากล้าแถนะ จบเลย ผมจะเปิดวางเงินเดิมพันแม่งทุกคดีดังๆเลย จริงๆจุกกรู <laughs> เอาสิ คุณกล้าแถดิเอาดิ นะครับคณะกรรมการลองแถดูดิครับคำว่าวางเงินเดิมพัน มันใช่การพนันหรือไม่ใช่ ถ้าแม่งใช่ คุณจะมีบทลงโทษอย่างไรนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่ คุณอย่าไปลงโทษเขานะแต่ผมจะเอาหนังสือที่สภาทนายความตอบผมมาเนี่ย ผมจะเอามาอ่านให้ เอฟ ซี หน้ามาขาประจำแล้วผมจะโพสต์แม่งปักหมุดเลยบอกว่าการวางเงินเดิมพันบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับการวางเงินเดิมพันแล้วชักชวนผู้อื่นให้มาวางเงินเดิมพันไม่ใช่เป็นการเล่นการพนัน แล้วผมจะเอาเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไปร้องต่อคณะกรรมาธิการด้วย อาจจะไปร้องต่อเลยว่าขอให้พิจารณาว่าสิ่งที่คณะกรรมการมันพิจารณามัญญาตเนี่ยเขาว่ามาอย่างเงี้ยถูกต้องไหม ก็คือเอาความมั่นใจอีกชั้นหนึ่ง แต่ทำไมถูกต้องกรรมาธิการต้องเรียกเลยครับต้องเรียกประธานคณะกรรมการพิจารณามัญญาตหรือนายกสมาคมสภาทนายความมาตอบ ว่ามันจริงไหมมันใช่หรือเปล่าว่าการวางเงินเดิมพันบนโลกออนไลน์เนี่ยแม่งไม่ผิด แต่ถ้าผิดกูก็ไม่ทำจุกรูทำได้ยังไงไอ้เหี้ยทำก็ติดคุก ถูกตำรวจจับอีกไม่ทำ นะครับเรื่องต่อมาเรื่องที่สองที่จะไปยื่น ก็เรื่องเลยครับมีทนายความคนหนึ่งนะครับคนเดียวกันนี่แหละไปพาดพิงไปกล่าวหาว่าพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมนะครับสร้างหลักฐานเท็จปลอมหลักฐานเป็นเท็จไปยื่นเลยครับไปยื่นต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อไปขอหมายจับจนทำให้ลูกความเนี่ยนะครับได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงอับอายขายขี้หน้าอัปยศอดสูจุกรูจุกรูจุกรู เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน มันไม่มีพนักงานสอบสวนคนไหนจะหน้ามืดตามัวที่จะเอาคดีเลยครับคดีดังระดับประเทศยกเว้นไอ้ดาบตำรวจคนหนึ่งที่ไปปลอมตัว แล้วก็เสือกไปขอบริจาคนะบอกเป็นชุดทำงานของ บ้านกกอกคดีน้องชมพู่ไอ้นั่นก็ถูกจับต้องขอชื่นชมตำรวจสน.สุทธิสารนะ ขอชื่นชมเลยนะ โอ้โหผู้กำกับแกเก่งมากนะทั้งผู้กำกับทั้งรองผู้กำกับสืบทั้งอะไรสรองผู้กำกับปออะไรพวกนี้เขาจับมาได้นี่ถือว่าเก่งพนักงานสอบสวน เก่ง ชุดสืบสวนสุทธิสารเก่งตบมือ ฝากผบ.ปัดด้วยนะครับ มาในยุคนี้ในเหตุการณ์ในสถานการณ์กกอกยังมีคนไปปลอมเป็นตำรวจไปขอโอนเงินอีกนะขอขอบคุณนะชื่นชม นะครับชื่นชมสน.สุทธิสารที่ชมผู้กำกับด้วยผ่านไปยังผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะครับนะผู้การจ้อนนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะชื่อผู้การจ้อนนะผมดูในไปค้นหาข้อมูลทาง Google มานะครับก็ขอบคุณผู้การด้วยมามีผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานขยันขันแข็งไม่กี่วันตามจับได้นี่ขอบคุณมาก นะขอชื่นชมเลยนะครับนี่แหละครับตำรวจเขาจะไปจับคนซีซัวได้ไงแล้วไปกล่าวหาว่าตำรวจปลอมเอกไปปลอมหลักฐานไปสร้างพยานประจักษ์พยานหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยเมื่อมาขอหมายจับให้ความตัวเองเสื่อมเสียเกียรติยศอับอายขายขี้หน้าอดสูต้องมุดลงรูจุกกรูจุกกรูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณไปพูดจาทำให้เลยครับไปทำลายความน่าเชื่อถือ นะครับไปทำลายเลยครับศักดิ์ศรีของพนักงานสอบสวนไปทำลายความน่าเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและแถมยังว่าผบ.ปัดเนี่ยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขไอ้แจ้งยอดสุขเนี่ย บอกเป็นเจ้าพนักงานก็เป็นจริงก็คุณพูดถูกเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วราชอาณาจักรก็ถูกอีกแล้วแต่พลาดตรงที่ไปบอกเขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ การการที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับมีตำแหน่งอย่างเช่น ผมจะอธิไอผมจะอธิบายนะครับ อ่าอาทินะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็จริงอยู่ นะเขาเป็นหัวหน้าคณะหัวหน้าพนักงานสอบสวนเขาก็มอบให้กับอะไรครับให้กับรองผบ รองผบด้านสอบสวนสืบสวนสอบสวนนะรองผบเขาก็มอบให้กับใครครับให้กับผู้บัญชาการนะผู้บัญชาการก็มอบเลยครับก็มอบต่อๆไปมอบต่อๆไป นะเหมือนกันนะแต่สุดท้ายใครก็ได้แต่ว่าหลักของกฎหมายคือถ้าที่ไหนออกหมายจับมันก็ต้องไปมอบตัวที่นั่นมันไม่ใช่อะไรครับพากันไปมอบตัวที่นู่นที่นี่อ้างว่าไม่รู้มีหมายจับไม่รู้มีหมายจับแล้วออกหลังบ้านไปทำอะไรไปกรีดยางเหรอ จะบ้าเหรอเออถ้าไปถ้าไปออกจากหลังบ้านแล้วไปยืนกรีดยางอย่างเงี้ยแล้วถูกจับไอ้อย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับตำรวจถือหมายจับมาอะไรมาแล้วคุณก็จะพูดว่าโอเคนี่ผมเองนะครับนะครับผมเป็นพนักท่านเองอะมาถูกต้องถูกบ้านถูกคนแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้ครับอย่าจับผมเลยเดี๋ยวขอผมเนี่ยขอตำรวจสัก สามสี่ คนเข้าบ้านผมก่อนผมขอเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก่อนนะครับจะยืนแก้ผ้าให้เห็นเลยว่าไม่มีอาวุธแล้วก็ผมจะไปมอบตัวเดินทางไปกับท่านนะเพื่อขอมอบตัวไม่หลบหนี ไอ้ตรงนี้พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเขาอาจจะพิจารณาว่าอืมมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านะครับผู้ที่ถูกออกหมายจับนั้นไม่มีพฤติการหลบหนีและไม่มีพฤติการที่จะต่อสู้ เขาก็อาจจะอะไรครับอ่ะอภับหมายจับเก็บเข้าซองอย่างเก่าแล้วก็อ่ะป้า ลุงไปมอบตัวพอไปมอบตัวเสร็จก็มีการพิจารณาว่าเอ๊ะคดีนี้มันมีอัตราโทษสูงไหมถ้าให้ประกันตัวไปแล้วผู้ต้องหาจะหลบหนีไหมนะครับปรากฏว่าอะไรครับ พระท่านแกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้หนีนะแกก็แค่ออกจากหลังบ้านตอนดึกๆดื่นๆค่ำคืนนั้นเท่านั้นเองแล้วก็เผอิญถ้ากูออกหน้าบ้านก็ปรากฏยังไงครับรถกูจอดอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวตำรวจแม่งเห็นกูก็ไปหลังบ้านแม่งถ้าก็กิ้งกังกิ้งกังเรื่องแบบนี้นะผมบอกให้เลยนะครับ ตำรวจเนี่ยไปเช็คที่ base ไอ้ไม่ใช่เช็ค base ไปเช็คที่โอเปอเรเตอร์ ไปเช็คที่โอเปอเรเตอร์ นะครับทำหนังสือขอให้โอเปอเรเตอร์นะครับเอาข้อมูลการโทรพูดคุย ก่อนวันออกหมายจับเอาเฉพาะเรื่องนี้เลยก่อนวันออกหมายจับไอ้หมายเลขนี้มันต้องโคโทรคุยกับใครพูดอะไรกับใครยังไงนะผมว่าดิ้นไม่หลุดแล้วครับดิ้นไม่หลุด นะไอ้ถ้าไอ้เช็คเบสนี่ต้องถามทนายคนนี้ เขาจะรู้ดีเรื่องเช็คเบสเนี่ยแล้วตอนนี้ไอ้เรื่องเช็คเบสก็เป็นประเด็นอยู่ด้วยนะครับไปได้ไปได้จุดสัญญาณมาได้อย่างไรในสำนวนคดีลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยไปได้มาอย่างไรแล้วได้มาได้มาแบบไหนใครเป็นคนให้มางานนี้มึงสนุกปะโท หวยไม่จบง่ายๆ เพราะคดีหวยมันแตกออกเป็นคดีเหี้ยมันยุบยับยุบยับไปหมดเลยแล้วประเด็นสำคัญก็คืออะไรครับ การเช็คสัญญาณเบสนี่แหละครับแม่งเป็นประเด็น ผมจะบอกให้ไม่หมูนะครับคดีหวยไม่หมูไม่จบกันง่ายๆ นะเออไปผมอยากจะถามเหมือนกันว่าคุณไปได้ได้ยังไงไอ้สัญญาณเบสนี่เอามาเข้าในสำนวนเนี่ย คุณไปได้มาอย่างไรไปโขใครมาหรือไป ไปมีหนึ่งสองสามสี่อะไรกับใครหรือเปล่าถึงได้เช็คเบสมาเดี๋ยวไอ้คนเช็คก็ซวย ผมบอกให้เลยไอ้คนที่มอบให้ก็ซวย ไอ้ว่าคนที่มอบให้ก็ต้องถูกเอามาเป็นพยานในศาลเดี๋ยวศาลเขาก็ต้องไล่ไปอีกว่าแล้วมึงไปเอามาจากไหนมึงก็ต้องจี้ไปหาไอ้คนที่เช็ค ไอ้คนที่เช็คก็ซวยอีกอ้าวทำไมมึงถึงเช็คก็เผอิญไอ้คนนี้ให้เช็คไอ้คนนั้นก็ซวยมันจะเป็นงูกินหางกันไปเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆนะครับก็ผมถึงบอกว่าตำรวจเนี่ยนะครับต้องไปอะไรครับต้องไปตรวจสอบจากโอเปอเรเตอร์ว่าในวัน วันนั้นเวลานั้นเนี่ยมันคุยอะไรกันแค่นี้ก็จบแล้ว สบายสบายถูกใจก็ไปมอบตัวกันนะครับจุกรู เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงอ่ะ ปรากฏว่าตำรวจเขาก็ไหวทันไงนะครับเขาก็เลยเอาหลักฐานต่างๆไปขอให้ศาลจังหวัดมุกดาหาร การที่จะออกหมายจับได้ศาลต้องตรวจหลักฐานว่าตำรวจนี่ได้มาหลักฐานได้มาซึ่งหลักฐานนี้อย่างไรต้องถามก่อนต้องพูดคุยกันก่อนตำรวจต้องมีหน้าที่อธิบายศาลให้เข้าใจนะครับเมื่อศาลตรวจหลักฐานพินิจแล้วนะครับใช้ดุลพินิจแล้วก็เชื่อว่าหลักฐานเนี่ยมันจริง แล้วก็เชื่อด้วยว่าวันแล้วก็มีข่าวว่าอะไรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ก็เลยนะครับมีคำสั่งให้ออกหมายจับ นะครับมีคำสั่งให้ออกหมายจับพอออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าไงครับก็ไปจับตามหมายผู้ต้องผู้ต้องหาตามหมายจับไม่อยู่ณที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้านพักตัวเอง นะครับโดยโดยเหตุผลกลใดผมไม่ทราบแต่ที่ทราบก็คือผลพวงของคำพูดของทนายคนนี้เนี่ยนะครับไปบอกไปบอกว่าตำรวจเนี่ยไปสร้างหลักฐานเท็จทำให้ศาลเชื่อ นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าเอ้าศาลไม่ได้ดูหลักฐานก่อนหรือไงศาลไม่ได้ถามหลักฐานก่อนว่าไอ้นี่มันได้มายังไงทำไมต้องเอาหลักฐานตัวนี้แล้วความเชื่อมโยงมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะก็กลายเป็นว่าศาลก็อะไรฮะถูกต้ม นะครับแสดงว่าศาลไม่รู้ อย่างนี้หรือเปล่านอกจากจะไปทำลายนะครับ ความเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปถึงการทำลายความน่าเชื่อถือขององค์กรตุลาการ อีกก็เป็นได้ จุกรู นี่ไง นะครับแต่แต่ตรงศาลเนี่ยผมตัดทิ้งนะครับ ศาลตัดทิ้งอาจมันอาจจะเป็นเป็นอย่างอื่นไปได้ไม่เป็นไรแต่ผมเนี่ยนะครับก็จะไปเล่นข้อสองในเรื่องของอะไรครับการไปดูหมิ่นนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การไปดูหมิ่นพนักงานสอบสวนนะครับผู้ที่ไปขอออกหมายจับนะครับซึ่งสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ผมจะไปยื่นให้ตรวจสอบว่าไอเนี่ยจริงไหมคำพูดแบบเนี้ยนะครับมันไปกระทบกระเทือนมันไปทำลายความน่าเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ และมันเหมาะสมไหมกับการที่เป็นทนายความแล้วไปพูดอย่างนั้นออกสื่อโซเชียลวันๆก็นะครับพูดเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองอ่ะประเทศไทยประเทศไทย วันนี้มันทำอะไรอ่ะวันนี้มันทำอะไรอ่ะ เจ้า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  <laughs> จุกรูนะครับก็เป็นแบบนี้ผมถึงบอกไงครับว่าเราต้องไปยื่นนะครับอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้นะครับนอกจากที่จะไปยื่นสภาทนายความแล้วนะครับให้ตรวจสอบทนายความคนนี้แล้วเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการเข้าไปดำเนินการแจ้งความไม่ใช่แจ้งความครับไปดำเนินการกล่าวโทษกับทนายคนนี้เพื่อให้พนักงานสอบสวนนะครับทำการสอบสวนว่าคำพูดจากคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นคำพูดที่ ดูหมิ่นผบตรหรือไม่ ถ้าใช่ นะครับ ให้รับและไปตรวจสอบซะ นะครับก็มีหลายคนก็ถามว่าเอออาจารย์ถ้าไปยื่นอย่างนี้ตำรวจเขาจะรับเหรอเขาเขาอาจจะไม่รับนะคดีแบบนี้บอกไม่เป็นไรครับถ้าขี้เกียจรับไม่เป็นไร ก็แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าผมเดินทางที่นี่มากล่าวโทษแล้วแต่นะครับพนักงานสอบสวนไม่รับผมจะได้เอาประจำวันเนี่ยนะครับไปยื่นที่ชั้นสองนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาคารหนึ่งห้องผบตรเลยผมเอาไปยื่นให้กับท่านเองเลยบอกเนี่ยท่านครับผมไปแจ้งความที่สอนอนี้แล้วเนี่ยนะปรากฏว่าลูกน้องท่านไม่ทำงาน เขาบอกว่าคนเนี่ยมันดูหมิ่นท่านเนี่ยแล้วบอกมันไม่เข้า แต่ประชาชนอย่างผมฟังแล้วยังเข้าเลยนะครับก็เลยมากล่าวโทษเขาไม่รับ ผมบอกได้เลยครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเต้นแน่ๆนี่ผมปกป้องศักดิ์ศรีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะถ้าไม่รับก็ซวยนะครับ ผมบอกให้เลยนะฮะขนาดประชาชนยังมา save ผบตรเลยคุณเป็นลูกน้องแกเนี่ยถ้าคุณจะไม่ save เจ้านายคุณเนี่ย โอ้โหกูจุกกู้ไม่ออกเลยงานเนี่ยนะครับ มาดูก็ทองทองไว้อะ ยะหลิ่งยะลานาราธิวาสกรงปีนังอะไรพวกนี้ก็ท่องท่องเอาไว้ เผื่อจะได้ไปท่องเที่ยวแถวนั้นนานหน่อยนะครับเอออันนี้ก็ฝากไว้นะอย่าขี้เกียจกันนะครับผมบอกให้จำหน้าผมไว้ให้ดีนะครับแล้วผมโผล่อาจจะโผล่ไปสอนออะไรสอนอหนึ่งก็ได้ นะจำหน้าเอาไว้นะครับว่าผมจะไปกล่าวโทษนะครับแต่หลังจากที่ยื่นไปแล้วนะเดี๋ยวกำหนดวันใหม่ว่าจะไปกล่าวโทษกันวันไหนขอให้ได้รวบรวมไอ้หลักฐานก่อนให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ครบชั่วโมงยังครับเนี่ยผมยังไม่ผมไม่มีนาฬิกาเดี๋ยวผมขอดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะไม่แน่ใจ นะครับก็อีกสองนาทีครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไฮไลท์วันนี้นะครับไฮไลท์วันนี้วันศุกร์นี้ผมจะไปยื่นที่สภาทนายความจะไปถามนิยามคำว่าวางเงินเดิมพันถือว่าเป็นการชักชวนเล่นการพนันหรือไม่ ถ้าใช่ ผมจะได้ทราบแต่ถ้าไม่ใช่ ต่อไปนี้ ผมแม่งเจอคดีดังๆผมก็จะชวน เอฟ ซี มาวางเงินเดิมพันกันในโลกออนไลน์เลยนะครับเดี๋ยวเลือกตรงเลือกตั้งผมก็วางเงินเดิมพันถ้ามันไม่ผิดกฎหมายนะ ผมจะเล่นแม่งแบบนี้เลยเอาให้รู้กันไปว่างานนี้สภาทนายความเนี่ยนะคะโดยโดยคณะกรรมการพิจารณามัญญาทนายความเนี่ยเขาจะตอบผมยังไง นะครับผมตามคำตอบนี้แน่ผมตามจิกแน่ผมไม่ยอมครับนะฮะเพราะถือว่าพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์จะได้รู้คำว่าการพนันกับวางเงินเดิมพันมันมีความหมายต่างกันการพนันก็จะมีความผิดตามกฎหมายแต่วางเงินเดิมพันกำลังรอสภาทนายความตัดสินอยู่ ว่าตกลงคำว่าวางเงินเดิมพันเนี่ยแล้วอย่าเสือกบอกผมนะ ว่ามันเป็นการมันเป็นการพนันก็จริงแต่ว่าความผิดมันยังไม่สำเร็จเนื่องจากไม่มีการวางกันไอ้คำตอบแบบนี้สภาทนายความไม่ต้องมาตอบผมนะเด็กปัญญาอ่อนมันยังรู้เลยผมต้องการรู้คำนิยามว่าคำว่าวางเงินเดิมพันมันผิดกฎหมายไหม แล้วมันหมายถึงอะไร ผมต้องการรู้เท่านี้ถ้าว่ามันผิด จะลงโทษอย่างไร แล้วผมไม่ต้องการให้สภาทนายความเนี่ยไปเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพทนายความทนายดังคนนี้นะ ผมต้องการแค่ให้พักใบอนุญาตชั่วคราว ไอ้ที่ผมพูดอย่างนี้ผมเป็นห่วงแก เพราะว่าเกิดสมมติแกกำลังไปว่าความอยู่ดีๆปรากฏว่าถูกจับคาศาลอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องที่ไหนมันก็เสื่อมเสียเกียรติหมดนะครับก็อยากจะฝากกันเอาไว้นะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะครับวันศุกร์เจอกันนะครับวันศุกร์นะฮะที่สภาทนายความนะครับยังไงผมฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับถ้ามีเวลาก็ไปกันนิดนึงนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะครับที่กรุณาได้แชร์กันออกไปตามช่องต่างๆของท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศหน้าม้าขาประจำผมเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆรวมถึง เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยที่ผมไม่ได้อ่านแล้วก็อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างกราบขออภัยนะครับกราบขออภัยจริงๆนะครับเออขอขอบคุณมาก อ่าแล้วส่วนรายการเนี่ยนะฮะผมอาจจะมีการกำหนดวันใหม่นะครับเพราะว่างานช่วงนี้ผมเยอะมาก นะครับอาจจะเป็นเรื่องของวันจันทร์พุธศุกร์หรืออ่าจันทร์พุธพฤหัสนะครับ นะเว้นวันอังคารวันหนึ่งเว้นวันอาทิตย์วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีเว้นนะครับยกเว้นด่วนจริงๆจะเข้ามาวันศุกร์นี้อย่าลืมนะครับ นะวันศุกร์นี้ big surprise ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับท่านประธานอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะไป big surprise ทางช่องทนายคลายทุกข์ของอาจารย์เดชาหนึ่งทุ่มตรงไปดูกันนะครับหนึ่งทุ่มตรงไปดูกันนะครับขอขอบพระคุณมากครับขอขอบพระคุณมากครับทุกๆท่านครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับโซซี่โซซี่ โชคดีร่ำรวยทุกคนนะ เดี๋ยวจะจุดธูปใบหวยให้ นะเพราะว่าอะไรการใบ้หวยมีทนายความบางคนเขารับรองแล้วว่าไม่ผิดกฎหมาย จุกรู